สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาสอนเทคนิคการใช้ pipette แบบ aseptic pipette แล้วก็จะสาธิตการทำ serial dilution นะคะ เริ่มมาดูอุปกรณ์กันก่อน วันนี้เราจะ pipette สารเราก็ต้องมี pipette นะคะ แต่ pipette ของอาจารย์เนี่ยจะต้องเป็น pipette ที่อบฆ่าเชื้อแล้วที่อุณหภูมิ 170 องศาเป็นเวลา 2 ชั่วโมงนะคะ สังเกตดีๆที่ฝาจะมีรูนะ ที่มันพอเราเลื่อนให้มาตรงกันแล้วมันก็จะมีรูอยู่ใช่ไหมคะ รูอันนี้เขาจะเปิดไว้ตอนที่อบนะคะ ให้ความร้อนเข้าไป หลังจากที่อบเสร็จแล้วเราก็ต้องปิดรู เพราะฉะนั้นเราสังเกต pipette ของเราว่าปิดรูเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาเราก็ต้องมีสำคัญทุกแลบเลยใช่ไหมคะ ตะเกียงแอลกอฮอล์ มีไฟแช็กนะคะ แล้วก็มีตัวหลอด หลอดเนี่ยเป็นหลอดเปล่าที่ผ่านการฆ่าเชื้อด้วยการ autoclave 121 องศา 15 นาทีมาแล้วนะคะ แล้วก็ต้องมีลูกยางเอาไว้ดูดสารค่ะ แล้วก็วันนี้อาจารย์จะใช้ สีแทนเชื้อนะคะ เราจะได้เห็นว่าการเจือจางเชื้อเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในระหว่างที่เราเจือจางเชื้อ ลงไปเป็นลำดับขั้นนะคะ แล้วก็เครื่องนี้คือเครื่อง Vortex Mixer ก็คือเอาไว้ผสมสาร แทนที่เราจะต้องเอามาเขย่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไม่ต้องค่ะ เราก็ใช้เครื่องนี้ในการผสมสารให้เราแทน ก่อนอื่นเราก็ทำความสะอาดโต๊ะแล้วใช่ไหมคะ มือเราด้วยค่ะ ทำความสะอาดที่มือเราด้วย ฉีดแอลกอฮอล์ที่มือนะคะ จากนั้น buffer อันนี้คือ buffer ที่เราจะ pipette ใส่หลอด เราจะเอา buffer ใส่หลอดนี้นะคะ แบบ aseptic technique buffer เราจะเห็นว่ามันมีกระดาษอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็มีหนังยาง อันนี้ตอน autoclave เขากันไม่ให้ไอน้ำมันเปียกจุกข้างใน เราก็เอาออกซะนะคะ เอาออกไปเลย ไม่จำเป็น ก็จะเห็นว่ามันเป็น flask แล้วก็มีจุกที่เป็นจุกสำลีนะคะ แล้วห่อด้วยผ้าก๊อซอีกทีหนึ่ง มาดูกันเลยว่าเราทำยังไงก่อนอื่น ก็ต้องจุดตะเกียงก่อน ค่ะ จุดตะเกียงเสร็จแล้ว pipette ของเรานะคะ ที่อยู่ในกระบอกนะคะ เริ่มต้น เราก็อาจจะ ส่องไฟที่บริเวณรอยต่อของฝากับตัวกระบอก pipette นิดนึง จากนั้นนะคะให้เราเอามือข้างที่ไม่ถนัดประคองฝาไว้นะคะ แล้วก็เปิดฝา ประคองแล้วก็เทออกมาค่ะ แล้วก็เปิดฝา ให้มันยื่นมาในอากาศแบบนี้นะคะ มือนี้ก็ประคองเอาไว้ จากนั้นแตะออกมาอันที่เราต้องการ แล้วก็หยิบนะคะ ดูชัดๆ หยิบ แล้วก็ยกผ่านอากาศขึ้นมา ปึ๊บ อย่าให้โดนสัมผัสอะไรเลยนะคะ เราก็ปิด เราเอาออกมาได้แล้วใช่ไหมคะ อันนี้ไม่มีเชื้อนะคะ เพราะว่าเราอบฆ่าเชื้อแล้ว วิธีการก็คือใช้มือจับตรงก้นฟลาสนะคะ แล้วใช้นิ้วก้อยกับอุ้งมือ เปิดจุกขึ้นมา ผ่านไฟที่ปากฟลาส เราต้องการ 9 มิลลิลิตรนะคะ เราก็บีบก่อนค่ะ บีบ บีบ แล้วก็ปล่อยนะคะ สารละลายก็จะถูกดูดขึ้นมา เราต้องการ 9 มิลลิลิตร ในนี้มัน 10 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปล่อยสารให้ถึงเลข 1 นะคะ เพื่อที่จะเป็น 9 มิลลิลิตร แบบนี้นะคะ จากนั้นมือนิ่งๆไว้นะคะ มือที่ถือปิเปต แล้วก็เอามือที่ถือฟลาสเนี่ยเสียบเข้าไป ปึ๊บ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเอาหลอดที่เราต้องการถ่ายสารลงไปเนี่ยค่ะ หลอดนี้ก็ฆ่าเชื้อแล้ว ก็เปิดจุกนะคะ ปึ๊บ ผ่านไฟนะคะ แล้วก็ปล่อยค่ะ คราวนี้ปิเปตชนิดนี้นะคะ เราต้องเป่าออกนะคะ เป็น serological pipette เป่าออก เสร็จแล้วก่อนปิดฝาอย่าลืม ลนไฟก่อนปิดฝานะคะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ อาจารย์ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละเริ่มต้นปิเปตนะคะ ทำไงให้เราเห็นชัดๆนี่ ก่อนอื่นเอามือที่ไม่ถนัดใช่ไหมคะ อาจารย์ถนัดขวาเพราะนั้นเอามือซ้าย ประคองฝาไว้แล้วก็เทออกมา เสร็จแล้วเราก็เปิดฝานะคะ เราเอามือนี้มันกลมๆเดี๋ยวมันกลิ้งนะคะ เราก็เอาไปวางไว้ แล้วก็แตะ เอาสมมุติว่าอันที่เราต้องการไม่อยู่ด้านบน ให้เราหมุนนะคะ หมุนกระบอกเพื่อที่ปิเปตที่เราต้องการจะได้หมุนมาอยู่ด้านบน แล้วก็หยิบลอยขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ถ้ามันไปโดนโต๊ะหรือโดนเสื้อโดนแขนอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเอาอันใหม่นะ อันนี้ใช้ไม่ได้แล้ว อันนี้ต้องไม่โดนอะไร จากนั้นทำไงคะ นิ้วก้อยกับอุ้งมือจับเข้าไปปุ๊บ ลนไฟค่ะ ลนไฟเสร็จแล้ว เอาลูกยางค่ะ บีบก่อนใช่ไหมคะ ปึ๊บ นะ แล้วก็ดูดสารขึ้นมาค่ะ สมมติว่าหมดลม ยังไม่ถึงเลข 1เลย ไม่เป็นไร อุดไว้ก่อน แล้วก็บีบใหม่ แล้วก็ปึ๊บนะคะ ขึ้นมา เรียบร้อยแล้ว ระดับสายตานะคะ ปรับให้อยู่ที่เลข 1 ปึ๊บเลข1แล้ว มือนี้ที่ถือปิเปตนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ แล้วเราก็ลนไฟที่ปากฟลาสแล้วก็ปิดจุก นุ่มนวล จากนั้นหยิบหลอดมาค่ะ เปิดหลอดด้วยนิ้วก้อยเหมือนเดิมนะคะ ผ่านไฟ แล้วก็ปล่อยสารลงไป แล้วก็ เป่าหยดสุดท้าย ไม่ให้เหลือ สารค้างอยู่ในปิเปตนะคะ แล้วก็ลนไฟก่อนนะ แล้วก็ปิดฝา ส่วนตัวปิเปตที่ใช้แล้วต้องทิ้งในถังที่เราแช่น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ห้ามวางไว้ที่โต๊ะนะคะ เพราะว่าเชื้ออาจจะปนเปื้อนได้ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ปิเปตครบแล้วทั้งหมด 6 หลอดนะคะ ในนี้ก็จะมี normal saline หรือ buffer นะคะ อยู่ 9 มิลลิลิตรในแต่ละหลอดนะเราก็สังเกตดูถ้าเราแบบปิเปตแม่นมันก็จะเท่าๆกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสีที่อาจารย์สมมุติว่าคือเชื้อนะ มีเชื้อสีม่วงๆอยู่ วิธีการคือตอนนี้ตรงนี้สีม่วงมันเข้มมาก เปรียบได้กับว่ามีเชื้ออยู่เยอะมาก สมมติว่าเป็นล้านเซลล์นะคะ เป็นล้านเซลล์ เราก็ต้องเจือจางให้มันน้อยลง โดยการเจือจางแบบนี้เราเรียกว่า serial dilution นะคะ เอาเชื้อมา 1 มิลลิลิตร มาใส่ใน normal saline 9 มิลลิลิตร มันก็จะเป็นมีเชื้ออยู่ 1 ส่วนในปริมาตรทั้งหมด 10 ส่วนใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้ normal saline เป็น 9 บวกเชื้อ 1 ก็เป็น 10 ในนี้มีเชื้อ 1 มิลลิลิตร ในปริมาตรทั้งหมด 10 มิลลิลิตร แบบนี้เราเรียกว่า 1 ต่อ 10 เจือจางลง 1 ส่วน 10 นะ ทางจุลชีววิทยาเราเรียกว่า 10 กำลังลบ 1 เพราะฉะนั้นเราเลเวลไว้ก่อนนะคะ 10 กำลังลบ 1 10 กำลังลบ 1 นะคะ จากนั้น 10 กำลังลบ 1 ก็แปลว่าจาก 1 ล้านเซลล์มันก็เจือจางลง 10 เท่าก็เป็นเหลือ 100,000 เซลล์ใช่ไหมคะ 100,000 เซลล์ก็ยังเยอะเกินไป อาจารย์ต้องการเจือจางให้มันเหลือน้อยลงไปอีก อาจารย์ก็จะปิเปตจาก 10 กำลังลบ 1 เนี่ย 1 มิลลิลิตร ใส่ใน normal saline เนี่ย 9 มิลลิลิตร ตรงนี้ก็จะเป็นเจือจาง 1 ส่วน 10 ใน 1 ส่วน 10 ก็เป็น 1 ส่วน 100 หรือเราเรียกว่า 10 ยกกำลังลบ 2 นะคะ อันนี้ก็เป็น 10กำลังลบ2หลอดที่ 2 10กำลังลบ2แล้วเราก็รู้สึกว่ามันยังเยอะอยู่ เราก็จะเจือจางลงไปอีกค่ะ 10 เท่า 100 เท่า อันนี้ก็เป็นพันเท่า ก็จะเป็น 10กำลังลบ3 1ใน 10 ของ 10กำลังลบ2ก็คือ 10กำลังลบ3นะคะ จากนั้นก็เอามา 1 มิลลิลิตรถ่ายใส่ใน 9 มิลลิลิตรของอีกหลอดหนึ่งก็เป็น 10กำลังลบ4นะคะ ค่ะ แน่นอนหลอดต่อไปก็ต้องเป็น 10กำลังลบ5แล้วก็สุดท้ายเป็น 10 ยกกำลังลบ6นะคะเราก็ต้อง label ไว้ก่อน เดี๋ยวเราทำไปแล้วเราไม่รู้ว่าหลอดไหนเราทำอะไรลงไปนะคะ label ให้เรียบร้อย เอาล่ะ เราจะมาเริ่มทำ serial dilution ก็คือเป็นการเจือจางเป็นลำดับ เชื้อจะลดลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะดูนะคะ จากสีม่วงเข้มๆเนี่ย พอเราเจือจางไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะจางลง เหมือนจำนวนเชื้อจากมากก็จะน้อยลงเรื่อยๆ วิธีการเริ่มจากจุดไฟก่อนค่ะ ปิเปต เมื่อกี้นี้ที่เราปิเปต 9 มิลลิลิตรเนี่ย เราใช้ปิเปต 10 มิลลิลิตร มันจะเป็นสีส้มนะคะ อาจจะหยิบให้ดูอีกทีก็ได้ เมื่อกี้ปิเปตสีส้ม ปิเปต 10 อันใหญ่นะคะ เอาไว้ปิเปตปริมาตร 9 มิลลิลิตร จากนั้นเราก็จะใช้ 1 มิลลิลิตรเท่านั้น เราก็จะมีปิเปตอีกขนาดหนึ่งค่ะ ขนาดนี้เป็นปิเปต 1 มิลลิลิตร จะเป็นสีเหลืองนะคะ ถามว่าใช้ปิเปต 10 ปิเปต 1 ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะ error เยอะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นสีเหลืองอันเล็กนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะสาธิต serial dilution ให้ดูนะคะ เราก็ใช้ปิเปตเหมือนเดิม เทมาที่ฝา เปิดด้วยมือข้างที่ไม่ถนัดนะคะ จากนั้นเอามือวางไว้ข้างบนนี้ เอานิ้วนะคะ แตะปิเปตอันที่เราต้องการ ยกลอยขึ้นมาอย่าให้สัมผัสกับอะไรนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝา จากนั้นมาเลยค่ะ อันนี้อาจารย์สมมุติว่าเป็นเชื้อนะคะ เราก็เปิดด้วยนิ้วก้อยใช่ไหมคะ ลนไฟ จากนั้นเราก็ให้ดูชัดๆ ปิเปตค่ะ 1 มิลลิลิตร เหมือนเดิมค่ะ บีบลูกยางก่อนนะ แล้วก็ ปิเปตสารขึ้นมา อันนี้เราใช้ 1 มิลลิลิตร 1 มิลลิลิตร ก็คือเลข 0 นะคะ ขึ้นมาแล้วนะ ลนไฟก่อนนะคะ แล้วค่อยปิดจุกนะ แล้วก็เสียบวางไว้ให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็เอาหลอดที่ 10 กำลังลบ 1 ขึ้นมา เปิดจุกเหมือนเมื่อกี้นี้ ใช้นิ้วก้อยกับอุ้งมือ ลนไฟนะคะ แล้วเราก็ปล่อยสารลงไป เป่าด้วย บางทีเราก็ล้างปิเปตด้วย เผื่อมันติดอยู่ที่ปิเปต จากนั้นก็ทิ้งปิเปตไปนะคะ ลนไฟ ปิดจุก แล้วเราต้องเอาไปผสมด้วย Vortex Mixer นะคะ แทนที่เราจะเขย่าเราก็ให้เครื่องเนี่ยผสมสารให้เข้ากัน เวลาผสมดูนะคะว่ามันต้องแบบหมุนเป็นเกลียว เป็นยังไงคะ อันนี้เปรียบเทียบกัน มันก็จะเริ่มจางกว่าหลอดที่ 1 แล้วใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาจากหลอดที่ 1 คือ 10 กำลังลบ 1 ใส่ 10 กำลังลบ 2 อีก 1 มิลลิลิตร อย่าลืมนะคะ ใช้นิ้วก้อยกับอุ้งมือ แล้วก็หนีบมันเอาไว้อย่าวางที่โต๊ะนะคะ ลนไฟที่ปากหลอด จากนั้นปิเปต 1 มิลลิลิตร ก็คือเลข 0 นะคะ เลข 0 คือ 1 มิลลิลิตร เอาละ ลนไฟก่อนปิดจุกใช่ไหมคะ ลนไฟ ปิดจุก เราใส่หลอดที่เขียนว่า 10 กำลังลบ 2 นี่นะคะ อาจารย์เอาจุกไว้ที่มือนะคะ แล้วเราก็ใส่เข้าไป นี่ก็คือการเจือจางเชื้อค่ะ ก่อนปิดจุกก็ต้องลนไฟนะคะ จากนั้นทำอะไรต่อคะ เราก็ต้องไปผสมให้เข้ากัน เอาละ เราก็จะเห็นแล้วนี่ไงเขาเรียกว่า serial dilution คือมันก็จะจางลงตามลำดับเห็นไหมคะ จากเข้ม อันนี้จางและ ถ้าเป็นเชื้อก็แสดงว่าเชื้อน้อยลง ลงทีละ 10 เท่านะคะ จากนั้นเราก็จะไปต่อหลอดที่ 3 นะคะ 10 กำลังลบ 3 ถ้าปิเปตที่เราต้องการไม่ได้อยู่ด้านบน เราก็หมุนนะคะ หมุนหมุนหมุนเห็นไหมเห็นอาจารย์หมุนไหมหมุนแล้วก็อ้าวขึ้นมาแล้ว เราก็แตะ ยกขึ้นลอยเหนืออากาศอย่าให้โดนอะไรเลยนะคะ จากนั้นก็ปิด เราก็จะปิเปตจาก 10 กำลังลบ 2 มาที่ 10 กำลังลบ 3 เห็นไหมอาจารย์มีจุกอยู่ที่นิ้วก้อยมือที่ถือปิเปตนะคะ แล้วก็ปิเปตขึ้นมา 1 มิลลิลิตรก็คือเลข 0 ปิเปตนี้มีขนาด 1 มิลลิลิตรนะคะ ก่อนปิดจุกลนไฟก่อน แล้วก็ปิดจุก จากนั้นใส่ลงไปที่หลอดที่ 3 คือ 10 กำลังลบ 3 ค่ะ อันนี้ ตอนนี้จางจนเกือบไม่เห็นสีแล้วค่ะ หลอดที่ 1 2 3 เป็นไงคะ สีจางลงไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นเชื้อ เชื้อก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ทำแบบนี้จนครบ 6 หลอดนะคะ สมมุติว่าหลอดที่ 1 มีเชื้ออยู่ 1 ล้านเซลล์ หลอดที่ 2 ก็จะเหลือ 100,000 เซลล์ เพราะในนี้มีเชื้ออยู่ 1 ส่วน ในปริมาตรทั้งหมด 10 ส่วน ก็คือลดลง 10 เท่า จาก 100,000 ก็เหลือ 10,000 นะคะ จาก 10,000 ก็เหลือ 1,000 ถ้าลองไดลูทไปอีก 100 แล้วก็ 10 แล้วก็ 1 นะคะ อันนี้เทคนิคที่อาจารย์ทำให้ดูเนี่ย เราเรียกว่าเทคนิค serial dilution ทำเพื่อเจือจางเชื้อให้มีปริมาณน้อยลง จนกระทั่งอยู่ในระดับที่เดี๋ยวเราเอาเชื้อไปเพาะบนจานเพาะเชื้อเนี่ย เราจะสามารถนับจำนวนเชื้อที่เจริญบนจานเพาะเชื้อได้นะคะ เทคนิคนี้อาจารย์ขอให้ทุกคนตั้งใจฝึกนะคะ เพราะว่ามีการสอบปฏิบัติรายบุคคลด้วยนะคะ ถ้าเราเผลอลืมลนไฟหรือเราทำเชื้อหยดลงไปที่โต๊ะนะคะ ก็จะไม่ดีแน่ๆเลย มีผลต่อคะแนนของเรานะคะ ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจฝึกค่ะ